ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขาที่โอบล้อมอ่างเก็บน้ำของชุมชน อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จึงมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่รอให้คุณมาค้นหา วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรฮ่อมลมจอย บนเส้นทางหลักถนนพหลโยธิน ตำบลธารทอง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เมื่อลงสะพานข้ามแม่น้ำลาว จะพบเจอป้ายบอกทางไปสู่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรฮ่อมลมจอย ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร เส้นทางตัดผ่านหุบเขา มุ่งสู่อ่างเก็บน้ำท่ามกลางธรรมชาติ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่รักในธรรมชาติ การเกษตร และการผจญภัย นอกจากการพักผ่อนแบบวิถี Slow Life ยังสามารถทำกิจกรรมตามฐานกิจกรรมต่างๆ ฐานร่องเรือชมธรรมชาติ ในช่วงกลางวัน คุณสามารถชื่นชมธรรมชาติ ท่ามกลางป่าเขาผ่านการล่องเรือ และชมหิ่งห้อยในช่วงกลางคืน ฐานผลไม้ตามฤดูกาล เรียนรู้และทานผลไม้ที่หมุนเวียนตามฤดูกาลสดๆจากสวน ฐานเลี้ยงผึ้งโกน เรียนรู้การเลี้ยงผึ้งตามธรรมชาติ และชิมน้ำผึ้งจากธรรมชาติ ที่มีทั้งความหวาน หอม และมอบความสดชื่นให้ร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมกับการผจญภัย ในฐานเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่จะทำให้คุณได้เดินในเส้นทางป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นป่าของชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมอื่นๆ ที่จัดขึ้นตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดำนา หรือปีนเขาโรยตัว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีทางเลือกในการทำกิจกรรมที่มากขึ้น นอกจากการท่องเที่ยวแล้ว ทางวิสาหกิจชุมชน ยังส่งเสริมการสร้างคุณค่า และเพิ่มมูลค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนในรูปแบบต่างๆ ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของฝาก หากนักท่องเที่ยวต้องการนอนพักค้างคืน ในสวนยังมีที่พักและจุดกางเต็นท์ให้บริการ ให้การท่องเที่ยวของคุณได้สร้างเรื่องราวในแบบของตัวคุณเอง เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกผ่านชุมชน วัฒนธรรม วิถีชีวิต ให้เราได้เป็นเรื่องราวการท่องเที่ยวเรื่องหนึ่งของคุณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรฮ่อมลมจอย